ทองคำไม่เคยโกหกใคร ไม่ว่าจะผ่านสงคราม เงินเฟ้อ หรือวิกฤตเศรษฐกิจ ทองยังคงยืนอยู่ในทุกพอร์ตของคนที่รอดเสมอ แล้วคุณล่ะ ถือทองไว้เท่าไหร่ หลายคนเชื่อว่า ทองเป็นของสะสม เป็นเพียงเครื่องประดับหรือของฝาก แต่ความจริงมันคือกำแพงสุดท้ายที่ยืนหยัดเวลาตลาดพัง คุณลองนึกถึงวันที่หุ้นทั้งกระดานแดง ค่าเงินอ่อนจนเงินในกระเป๋าซื้อของได้น้อยลง ทุกสิ่งที่คุณเชื่อว่าปลอดภัยกลับร่วงหมด มีเพียงทองที่ยังคงมูลค่า นี่คือเหตุผลที่เศรษฐี นักลงทุนสถาบัน และกองทุนใหญ่ไม่เคยปล่อยให้พอร์ตตัวเองขาดทอง ใครที่ลงทุนมานาน มักรู้สึกว่าทองไม่ใช่เครื่องมือทำกำไรเร็ว มันไม่หวือหวา ไม่เด้งแรงเหมือนหุ้นหรือคริปโต แต่มันคือประกันชีวิตทางการเงิน ที่คุณไม่รู้ว่าจำเป็นแค่ไหน จนกว่าจะถึงวันที่วิกฤตมาเยือน คุณลองย้อนกลับไปมองช่วงเงินเฟ้อสูงทั่วโลก ราคาน้ำมันพุ่ง ต้นทุนชีวิตทุกอย่างขยับขึ้น คนที่ไม่มีทองในพอร์ต เหมือนคนที่ออกจากบ้านขับรถโดยไม่ทำประกัน วันไหนเกิดอุบัติเหตุ ทุกสิ่งที่สะสมมาทั้งชีวิตอาจหายวับไปในพริบตา แล้วทำไมทองถึงสำคัญในพอร์ตการลงทุน ทองเป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวสวนทางกับความผันผวนอื่น หุ้นตก ทองขึ้น เงินเฟ้อพุ่ง ทองแข็ง ค่าเงินสกุลหลัดอ่อน ทองเด้ง นักลงทุนที่รู้จักวางสัดส่วนทองในพอร์ต จึงเหมือนวางตัวเองไว้ในที่มั่น หากเกมใหญ่พังลง เขายังยืนอยู่บนเส้นรอด หลายคนที่เข้าตลาดใหม่ๆ มักเลือกหุ้นหรือคริปโตเต็มพอร์ต หวังโตเร็ว แต่พอเกิดวิกฤตค่าเงิน หรือภาวะดอกเบี้ยสูง พอร์ตติดลบหนักจนถอดใจ ทั้งที่ถ้าลองแบ่งทองไว้สักส่วนหนึ่ง ความเสียหายจะถูกดูดซับไปบางส่วน ไม่ล้มทั้งกระดาน บางคนถามว่าทองให้ดอกผลไหม ไม่ เพราะทองไม่ใช่เครื่องมือหาเงินทุกเดือน มันคือเครื่องมือกันไม่ให้คุณล้มละลาย ลองคิดตาม เวลาพายุเข้ามา คุณจะเลือกสร้างกำแพง หรือคุณจะออกไปยืนกลางฝนโดยไม่ป้องกัน สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ ทองไม่ใช่ของที่ซื้อแล้วต้องถือเยอะจนพอร์ตชะงัก ทองคือสมดุลที่คอยพยุงพอร์ตให้ไม่เจ็บเกินไป เมื่อทุกอย่างรอบตัวร่วงหนัก เศรษฐีทั่วโลกถึงแบ่งสัดส่วนทองไว้เสมอ แม้เขาจะลงทุนในหุ้น อสังหา หรือกองทุนอื่นๆ เขารู้ว่าไม่มีใครทายอนาคตได้ แต่เขาสามารถสร้างกันชนได้ และทองคือกันชนที่ดีที่สุด คุณลองมองภาพตลาดการเงินวันนี้ มีทั้งวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ สงครามการค้า การแทรกแซงค่าเงิน เหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีใครควบคุมได้ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือพอร์ตของคุณ ว่าจะมีทองไว้คอยรับแรงกระแทกหรือไม่ ใครที่ยังคิดว่าการถือทองคือเรื่องเก่า ล้าสมัย ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีทองเลย แล้ววันหนึ่งตลาดหุ้นถล่ม ค่าเงินพัง คุณมีอะไรไว้กันพอร์ตตัวเองหรือยัง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การขาดทุน แต่คือการขาดเครื่องมือไว้กันความเสี่ยง คนที่รอดจากวิกฤตไม่ใช่คนที่กล้าเสี่ยงสุด แต่คือคนที่รู้จักเตรียมกันชน และทองคือกันชนที่ดีที่สุด อย่ารอให้ถึงวันที่ทุกอย่างล้ม แล้วคุณเพิ่งเข้าใจว่าทองคืออะไร เพราะตอนนั้นมันอาจสายไปแล้ว เริ่มจากสัดส่วนเล็กๆ ไม่ต้องมาก แค่ให้พอร์ตมีเสาหลักค้ำไว้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีถึงจะถือทอง คุณเพียงแค่ต้องฉลาดพอที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองขับรถโดยไร้ประกันอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกพอร์ตควรมีทอง ไม่ใช่เพื่อรวยเร็ว แต่เพื่อให้คุณยังอยู่ในเกมแม้วันที่เกมพัง ครั้งหน้าเราจะไปต่อกันว่า แล้วจริงๆ แล้วทองกี่เปอร์เซ็นต์ถึงพอดี 10%ที่หลายคนพูดถึงมันมาจากไหน แล้วมันยังใช้ได้อยู่หรือไม่
ตัวเลข 10%เป็นสูตรที่คนพูดต่อกันมานาน จนหลายคนเชื่อว่ามันเป็นกฎตายตัวของการลงทุนทองคำ พอได้ยินคำนี้ทีไร ทุกคนมักหยุดถามทันที เหมือนเชื่อว่ามีใครสักคนคำนวณมาแล้วว่าเหมาะสมที่สุด แต่คุณเคยนั่งคิดไหมว่า ตัวเลขนี้ถูกตั้งขึ้นมาอย่างไร หลายสถาบันการเงินในต่างประเทศ แนะนำสัดส่วนทองไว้ที่ 10-15% จุดเริ่มของตัวเลขนี้มาจากการศึกษาเส้นทางของตลาดการเงินหลายทศวรรษ พบว่าทองทำหน้าที่ลดความผันผวนของพอร์ตได้จริง จึงถูกสรุปออกมาเป็นคำแนะนำง่ายๆว่า ให้จัดทองประมาณ 10%แล้วคุณจะไม่เจ็บหนักเวลาตลาดพัง อย่างไรก็ตาม ตัวเลขนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย อาจต้องการทองมากกว่านั้น เพื่อป้องกันความเสียหาย ส่วนคนที่ใจแข็ง รับความเสี่ยงสูง ทอง 10%อาจมากเกินไปสำหรับเขา เรื่องนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง คุณลองนึกถึงภาพพอร์ตที่มีหุ้น 60 กองทุน 20 ตราสารหนี้ 10 แล้วทอง 10%พอร์ตแบบนี้อาจเดินไปได้ดีในเวลาปกติ แต่เมื่อหุ้นถล่มแรง ค่าเงินผันผวน พอร์ตยังยืนอยู่ได้เพราะมีทองค้ำไว้ ทว่าถ้าคุณเป็นคนไม่อยากเห็นพอร์ตหายไปครึ่งเดียวในคืนเดียว คุณอาจอยากเพิ่มทองเป็น 20%เพื่อให้ตัวเองนอนหลับได้ ในทางตรงข้าม ถ้าคุณเป็นคนวิ่งหากำไรเร็ว เชื่อว่าพอร์ตควรโตเร็วที่สุด การถือทอง 20%อาจกลายเป็นโซ่ถ่วง เพราะทองไม่โตแรงเหมือนหุ้น คุณอาจต้องการลดทองลงเหลือ 5-10%เพื่อปล่อยให้หุ้นขับเคลื่อนพอร์ตได้มากกว่า นี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่บอก 10%ไม่ใช่คำตอบตายตัว มันเป็นเพียงเส้นกลางที่สถาบันการเงินใช้สื่อสารให้ง่ายต่อการจำ สำหรับนักลงทุนทั่วไปที่ไม่เคยศึกษามาก่อน ตัวเลขนี้คือจุดเริ่มต้นที่ปลอดภัย แต่ถ้าคุณอยากลงทุนอย่างมีทิศทาง คุณต้องปรับตัวเลขให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ ลองทดสอบกับใจตัวเอง สมมุติว่าพอร์ตของคุณมีเงิน 1 ล้าน หากพอร์ตติดลบ 300,000 คุณยังนั่งนิ่งได้ไหม ถ้าไม่ได้ คุณควรเพิ่มทอง เพราะทองจะช่วยกันพอร์ตไม่ให้เจ็บขนาดนั้น แต่ถ้าคุณรับได้กับการติดลบ 300,000 หวังให้พอร์ตเด้งกลับเร็ว คุณอาจเลือกทองเพียง 10% เรื่องนี้ไม่มีสูตรที่ใครกำหนดแทนคุณได้ เพราะแต่ละคนมีจุดยืนไม่เหมือนกัน 10%เป็นเพียงประตูทางเข้า ไม่ใช่เส้นชัย คนที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่หยุดอยู่แค่คำแนะนำ เขาจะมองว่าตัวเลขนี้ต้องขยับตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลก การเงินในประเทศ และนิสัยการลงทุนของตัวเอง คุณอาจลองเริ่มจาก 10%ก่อน ถือไว้สักระยะหนึ่ง แล้วสังเกตตัวเองว่าคุณนอนหลับได้ไหม ถ้ายังไม่สบายใจ ให้เพิ่มทองขึ้นทีละน้อย จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าพอร์ตของคุณทนแรงสั่นสะเทือนได้ แล้วถ้าวันหนึ่ง คุณเริ่มรู้สึกว่าทองมากเกินไป พอร์ตเดินช้าเกินไป ก็ปรับลดลง สิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลขบนกระดาษ แต่คือความรู้สึกเวลาที่พอร์ตสั่น ถ้าพอร์ตพาคุณนอนไม่หลับ ต่อให้กำไรสูงแค่ไหน คุณก็ไม่ใช่นักลงทุนที่มีความสุข อย่าลืมว่าทองคือเครื่องมือกันความเสียหาย ไม่ใช่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่งมหาศาล มันคือเกราะป้องกันที่คุณต้องจัดสัดส่วนให้เหมาะกับใจตัวเอง สูตร 10%ที่คนพูดกัน จึงไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่คือคำเชิญให้คุณเริ่มทบทวนว่า พอร์ตของคุณต้องการทองกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ตอนหน้าฉันจะพาคุณไปต่อในประเด็นที่คมยิ่งกว่า ถ้าถือทองมากไป คุณกำลังเดินช้าเกินไป และถ้าถือทองน้อยไป คุณกำลังเสี่ยงให้พอร์ตเจ็บแรงกว่าที่คิด
เสียงผู้หญิงเล่า คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการว่ามีพอร์ตหนึ่งที่ใส่ทองครึ่งหนึ่งของเงินทั้งหมด ทุกครั้งที่ตลาดหุ้นขึ้นแรง พอร์ตนี้กลับโตเพียงเล็กน้อย เพราะทองไม่เคลื่อนไหวเร็วเหมือนหุ้น เจ้าของพอร์ตเริ่มหงุดหงิด มองคนอื่นกำไรก้าวกระโดด ในขณะที่ตัวเองเดินช้ากว่าคนอื่นหลายก้าว นี่คือภาพของการถือทองมากเกินไป มันทำให้คุณปลอดภัยก็จริง แต่การเติบโตถูกกดไว้ เหมือนเดินลากน้ำหนักไปด้วย คนที่หวังโตเร็วจะรู้สึกเหมือนตัวเองพลาดตลอดเวลา แล้วถ้าเป็นอีกแบบ พอร์ตที่ไม่มีทองเลย เวลาตลาดหุ้นดิ่งแรง เงินเฟ้อพุ่ง ค่าเงินผันผวน เจ้าของพอร์ตแทบจะล้มทั้งยืน ความเสียหายกระแทกเต็มแรง ไม่มีอะไรรองรับ นี่คือภาพตรงข้ามที่เจ็บจนยากจะลืม ทองจึงกลายเป็นดาบสองคม ถือมากไปก็ช้า ถือค้านไปก็เจ็บ การหาจุดสมดุลระหว่างความปลอดภัย กับการเติบโต คือหัวใจของการจัดพอร์ต คุณอาจถามตัวเองว่า แล้วควรจัดเท่าไหร่ สิ่งแรกที่ต้องตอบไม่ใช่ตัวเลข แต่คือใจคุณยอมรับการสั่นไหวได้แค่ไหน หากคุณยอมรับการติดลบ 10%แล้วนอนหลับสบาย คุณไม่จำเป็นต้องถือทองเยอะ แต่ถ้าคุณเคยเห็นพอร์ตหายไป 20%แล้วใจสั่นจนอยู่ไม่เป็น คุณต้องเพิ่มทองทันที ในทางปฏิบัติ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงต่ำ มักถือทองราว
20-30% เพื่อให้พอร์ตนิ่งมากขึ้น ส่วนสายบุกที่ต้องการผลตอบแทนสูง มักถือทองไม่เกิน 10%เพราะต้องการให้หุ้นหรือกองทุนขับเคลื่อนพอร์ตเป็นหลัก สิ่งที่ควรระวังคือ อย่าให้ทองกลายเป็นตัวถ่วงโดยไม่รู้ตัว นักลงทุนหลายคนกลัวตลาดจนยอมใส่ทองครึ่งพอร์ต ผลคือพอร์ตไม่โตเสียที ขณะที่เงินเฟ้อกัดกินกำลังซื้อไปเรื่อยๆ การป้องกันที่มากเกินไป ก็กลายเป็นกับดักเงียบที่ทำให้คุณช้ากว่าทุกคน ในอีกด้าน คนที่ถือทองน้อยเกินไป ก็เดินบนเส้นเชือกที่พร้อมขาดตลอดเวลา วันใดวันหนึ่ง วิกฤตใหญ่กระแทกเข้ามา พอร์ตอาจหายไปครึ่งหนึ่งโดยไม่มีอะไรรองรับ นี่ไม่ใช่แค่ความเสียหายทางตัวเลข แต่มันคือความกดดันทางใจที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก ถอดใจออกจากตลาดไปเลย คุณต้องหาจุดสมดุลระหว่างความช้าและความเจ็บ สมดุลนี้ไม่ได้อยู่บนตัวเลขตายตัว แต่มันอยู่ที่ใจคุณรับแรงกดได้แค่ไหน ลองทดสอบง่ายๆ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น เขียนว่าถ้าพอร์ตของคุณหายไป 30%คุณยังลงทุนต่อได้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ คุณควรเพิ่มทอง แต่ถ้าคุณยอมรับได้และยังเชื่อว่าพอร์ตจะฟื้น คุณสามารถลดทองลงเพื่อให้พอร์ตโตเร็วกว่า ทองไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อเป็นพระเอกของพอร์ต มันเป็นกองหลังที่รอปิดเกมในวันที่ทุกอย่างพัง การเข้าใจบทบาทนี้คือหัวใจของนักลงทุนที่อยู่รอด ทองไม่ได้ทำให้คุณรวยเร็ว แต่มันทำให้คุณไม่จนลงในวันเดียว ในยุคที่ตลาดสวิงแรงทุกเดือน การไม่มีทองเลย คือการเดินด้วยเท้าเปล่าบนสนามที่เต็มไปด้วยเศษแก้ว การมีทองมากเกินไปก็เหมือนสวมเกราะหนักจนวิ่งไม่ออก คุณต้องเลือกว่าตัวเองอยากยืนตรงไหน อย่าปล่อยให้พอร์ตถูกกำหนดด้วยความกลัวหรือความโลภอย่างเดียว ใช้ทองเป็นเครื่องมือสร้างสมดุล ไม่ใช่เครื่องมือกักขังพอร์ต จำไว้ว่าไม่มีตัวเลขที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน มีแต่ตัวเลขที่ทำให้คุณนอนหลับสบายที่สุด ถ้าคุณยังหาตัวเลขนั้นไม่เจอ ลองปรับทีละน้อย ถือทองเพิ่มขึ้นหรือลดลง แล้วเฝ้าสังเกตใจตัวเอง นั่นคือคำตอบที่แม่นยำที่สุด ตอนต่อไป ฉันจะพาคุณไปดูสูตรจัดทองตามนิสัยนักลงทุน แต่ละสไตล์เหมาะกับสัดส่วนทองไม่เท่ากัน แล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหน และควรจัดพอร์ตอย่างไรให้สอดคล้องกับชีวิตของคุณเอง
ทุกพอร์ตไม่เหมือนกัน เพราะเจ้าของพอร์ตไม่เหมือนกัน ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่นิสัยของคนถือ ถ้าคุณรู้ว่านิสัยการลงทุนของตัวเองคืออะไร คุณจะรู้ทันทีว่าทองควรมีสัดส่วนเท่าไหร่ ลองมองคน 3 กลุ่มที่เจอในตลาด คนแรกคือสายบุก เขามองหากำไรเร็ว ชอบความเสี่ยง ยอมแลกกับการสั่นไหวของพอร์ต ความคิดของเขาคือ โตไวที่สุด ทองจึงไม่ควรเกิน 10%พอมีไว้ตันแรงกระแทก แต่ไม่มากจึงถ่วงพอร์ต คนกลุ่มที่ 2 คือสายกลาง เขาอยากให้พอร์ตโต แต่ไม่อยากเจ็บแรง ต้องการสมดุลระหว่างการเติบโตกับการอยู่รอด สัดส่วนทองที่เหมาะอยู่ราว 15-20%เมื่อหุ้นหรือกองทุนผันผวน ทองจะทำหน้าที่กันชนทันที ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือสาย safe เขากลัวพอร์ตหายไปแรงๆ เขาอยากนอนหลับทุกคืน โดยไม่ต้องเปิดดูหน้าจอ ทองจึงเป็นเสาหลักของพอร์ตในระดับ 20-30%การเติบโตอาจช้าลง แต่เขาเลือกความสงบของใจเป็นหลัก ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน ให้ย้อนกลับไปมองประสบการณ์ครั้งล่าสุดที่พอร์ตคุณติดลบ คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณยังถือไว้ได้ไม่กดขาย นั่นคือสัญญาณว่าคุณรับความเสี่ยงได้สูง คุณอยู่ใกล้กับสายบุก แต่ถ้าคุณรู้สึกเครียดจนอยากหนีออกทันที แปลว่าคุณเอนเอียงไปทางสาย safe หลายคนลงทุนตามสูตรที่คนอื่นบอก ทั้งที่ไม่ได้ถามใจตัวเองก่อน ผลคือ พอร์ตไม่ตรงกับนิสัยเจ้าของ วันไหนพอร์ตสั่นแรง คนเหล่านี้มักถอดใจเพราะทนไม่ไหว การจัดทองตามนิสัยจึงสำคัญกว่าการจัดตามสูตรสถาบัน สูตร 10% 20%ไม่ใช่กฎตายตัว แต่เป็นเพียงตัวเลขกลาง คุณต่างหากที่ต้องตัดสินว่าตัวเลขไหนเหมาะกับคุณที่สุด ลองสังเกตนิสัยเล็กๆ ของตัวเองก็ได้ เช่น เวลาตลาดผันผวน คุณเปิดดูพอร์ตวันละกี่ครั้ง ถ้าคุณดูทั้งวันและใจเต้นทุกครั้งที่ตัวเลขขยับ คุณควรถือทองมากขึ้น เพื่อให้พอร์ตนิ่งจนคุณใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ถ้าคุณแทบไม่สนใจ ปล่อยให้พอร์ตเดินไปตามเกมระยะยาว คุณสามารถถือทองน้อยลง แล้วปล่อยให้หุ้นหรือกองทุนโตแทน สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่หลอกตัวเองว่ารับความเสี่ยงได้ทั้งที่ใจไม่เคยพร้อม เพราะเมื่อวิกฤตมาแรงกว่าที่คิด คุณจะเป็นคนแรกที่พัง การซื่อสัตย์กับใจตัวเอง คือกุญแจของการจัดพอร์ตที่เหมาะสม จำไว้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใคร แต่คือการอยู่รอดของคุณเอง ทองไม่ได้ทำให้คุณชนะทุกเกม แต่มันทำให้คุณไม่แพ้จนหมดสนาม ในตอนก่อนหน้านี้ ฉันพูดถึงการถือทองมากไปหรือน้อยไปว่ามีผลอย่างไร ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่าคำตอบแท้จริงอยู่ที่นิสัยของคุณ ไม่ใช่สูตรของใคร ถ้าคุณจัดพอร์ตไม่ตรงกับนิสัย คุณจะเป็นนักลงทุนที่เครียดที่สุด แม้จะกำไรก็ไม่รู้สึกสุขใจ เริ่มจากการตอบตรงๆว่าคุณเป็นสายไหน บุก กลางหรือ safe แล้วจัดทองให้สอดคล้องกับตัวตนของคุณ
นั่นคือพอร์ตที่คุณจะอยู่กับมันได้นานที่สุด ตอนสุดท้ายฉันจะพาคุณไปสู่บทสรุปที่หลายคนไม่กล้าพูด ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับทอง แต่มีแนวทางที่ทำให้พอร์ตคุณแกร่งในทุกวิกฤต แล้วคุณจะได้คำตอบว่าทำไมทองไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของการจัดชีวิตทำชีวิต
คุณอาจเคยได้ยินหลายคนพูดว่า ทองต้อง 10%บางคน 20 บางคนบอก 25 ทุกตัวเลขฟังดูเหมือนสูตรสำเร็จ แต่ความจริงไม่มีสูตรตายตัวสำหรับทุกคน สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนต่างต้องเจอกับวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเงินเฟ้อ ค่าเงินผันผวน หรือการเมืองที่กดดันตลาด ลองนึกถึงพอร์ตของคนที่จัดตามสูตรเป๊ะ ทอง 10%หุ้น 60 กองทุน 20 ตราสารหนี้ 10 วันหนึ่ง ตลาดหุ้นถล่มทั้งโลก ค่าเงินดอลลาร์สั่นแรง ราคาน้ำมันพุ่งสูง คนที่ถือสูตรนี้เจ็บน้อยกว่าคนไม่มีทอง แต่ก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ดี เพราะไม่มีสูตรไหนกันได้ทุกสถานการณ์ ในทางตรงกันข้าม มีคนที่ถือทองเกิน 30%เขารอดจากวิกฤต เขามีพอร์ตนิ่ง แต่หลังวิกฤตผ่านไป ตลาดหุ้นกลับมาฟื้น พอร์ตของเขาโตช้ากว่าคนอื่น ผลลัพธ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าการถือทองมากหรือน้อย ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง คำตอบอยู่ที่คุณยอมรับผลลัพธ์ได้หรือไม่ สิ่งที่หลายคนมองข้าม คือการจัดทองไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่คือเรื่องของชีวิตคุณทั้งชีวิต ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความสงบในใจ การถือทอง 20%อาจทำให้คุณนอนหลับได้ทุกคืน ถึงแม้ผลตอบแทนจะไม่สูงสุด คุณก็ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิต ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อว่าความเสี่ยงคือโอกาส คุณเลือกถือทองน้อยลง แล้วให้หุ้นทำงานแทน นั่นก็เป็นคำตอบที่ถูกสำหรับคุณเช่นกัน พอร์ตที่แกร่งไม่ใช่พอร์ตที่กำไรสูงที่สุด แต่คือพอร์ตที่เจ้าของมันอยู่กับมันได้นานที่สุด หลายคนพังไม่ใช่เพราะขาดทุน แต่เพราะใจไม่ไหวแล้วหนีออกจากเกมไปก่อน การจัดทองให้ตรงกับใจตัวเอง คือการลงทุนที่แท้จริง ลองถามตัวเองตอนนี้ ถ้าพรุ่งนี้ตลาดถล่ม คุณอยากเห็นทองในพอร์ตคุณกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคำตอบคือ 10 แสดงว่าคุณรับแรงสั่นได้พอสมควร ถ้าคำตอบคือ 20 คุณเลือกความนิ่ง ถ้าคำตอบคือ 5 คุณคือสายบุก ไม่มีคำตอบไหนผิด มีแต่คำตอบที่ตรงกับคุณหรือไม่ อย่าลืมว่าการจัดพอร์ตไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะตัวเลข แต่คือการสร้างเกราะกันชีวิตไม่ให้พัง ทองคือส่วนหนึ่งของเกราะนั้น ไม่ว่ามันจะเป็น 10 15 หรือ 20%สิ่งสำคัญคือมันต้องทำให้คุณอยู่กับพอร์ตได้โดยไม่ทุกข์ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไม่ทบทวนพอร์ตเลย คนที่ไม่เคยกลับมาดูว่าใจตัวเองเปลี่ยนหรือไม่ มักจะถือพอร์ตที่ไม่ตรงกับชีวิตปัจจุบัน เมื่อวันหนึ่งวิกฤตใหญ่เข้ามา เขามักจะล้มทั้งที่คิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพังแล้วค่อยจัดทอง เริ่มวันนี้ หยิบกระดาษออกมา เขียนพอร์ตของคุณลงไป ดูว่าทองอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีทองเลย นั่นคือสัญญาณที่คุณควรแก้ไขทันที ถ้ามีทองอยู่แล้ว ลองถามตัวเองว่า สัดส่วนนี้ทำให้คุณนอนหลับสบายหรือไม่ ถ้าไม่ก็ปรับ ไม่มีใครรู้ว่าวิกฤตหน้าจะมาเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ เตรียมพอร์ตให้รับแรงกระแทกเสมอ ทองคือคำตอบที่ตรงไปตรงมา ไม่หวือหวา ไม่วิ่งแรง แต่ทำหน้าที่เสมอทุกครั้งที่ตลาดเจ็บหนัก อย่าเชื่อสูตรที่ใครตั้ง อย่าติดกับตัวเลขของคนอื่น คำตอบอยู่ที่ใจคุณ อยู่ที่การทดลองจริง อยู่ที่การเฝ้าดูตัวเองเวลาพอร์ตสั่น แล้วค่อยปรับจนกว่าจะเจอตัวเลขที่ใช่ และเมื่อคุณเจอแล้ว คุณจะเข้าใจว่าทองไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุน แต่มันคือเรื่องของการจัดชีวิตให้ผ่านทุกวิกฤตไปได้อย่างมั่นคง วันนี้ลองกลับไปเปิดพอร์ตของคุณ แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ทองที่คุณถืออยู่ เพียงพอจะทำให้คุณรอดจากวิกฤตหน้าหรือไม่ ถ้าคำตอบยังไม่ชัด ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือปรับแล้ว